บีเองก็รู้จักกันมานานเกิน 10 ปีอะครับเข้าวงการมารุ่นๆไล่ๆกัน แต่เราเพิ่งได้โคจรมาทำงานด้วยกันบีเขาก็เป็นมืออาชีพเราไม่ต่อบทกันเลยเป็นมนุษย์คล้ายกันตรงนึงใช่ครับคือต่างฝ่ายต่างเหมือนทำการบ้านกันมาอะไร
เรา คนละแบบเลย เราน้องหมาน้อย
ไม่ครับคือจริงๆผมรับงานพรีเซนเตอร์พอรับงานพรีเซนเตอร์ก็เลยต้องโกน เพราะว่าพรีเซนเตอร์มันเป็น product เกี่ยวกับเรื่องผิวหน้า พอโกนอะไรอย่างเงี้ยเราก็วันนั้นถ่ายคลิปกันเราก็เลยแซวโกนหนวดแล้วนะโกนหนวดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็แกล้งๆเขาอะไรอย่างเงี้ยชอบไหมชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆน้องก็ได้หมดอะครับแต่ว่า ผมว่าเขาน่าจะชอบหน้า clean มากกว่าอะไรเงี้ยแต่เราผู้ชายบางทีเราก็อยากมีมุมแบบ เซอร์ๆง่ายๆอะไรเงี้ยใช่จริงๆเราเป็นคู่ที่ถ่ายรูปกันน้อยนะฮะหมายถึงรูปคู่นะฮะไอ้ที่เห็นเอามาโพสต์นั่นแหละคือที่ถ่ายกัน <laughs> ที่เหลือไม่ค่อยได้มีถ่ายเก็บไว้นอกจากรูปตอนพรีเวดดิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ดีครับบีน่ารักจริงๆเราเจอข้างนอกบ่อยเพราะว่าบีก็จริงๆเข้าวงการมารุ่นๆไล่ๆกันอาจจะรุ่นน้องผมหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าใช่ใช่แต่เราเพิ่งได้โคจรมาทำงานด้วยกันโอ้มันรู้จักกันคือสมัยนั้นนะฮะคนในวงการมันไม่เยอะฮะเพราะฉะนั้นรู้จักกันหมดอยู่แล้ว อย่างบีเองก็รู้จักกันมานานเกิน10 ปีอะครับ ก็ดีครับมันทำให้การทำงานง่ายแล้วก็บีเขาก็เป็นมืออาชีพมาเขาก็ พร้อมที่จะ ดำเนิน ในบทบาทที่บีได้รับอะไรเงี้ยครับเราไม่ต่อบทกันเลยเป็นมนุษย์คล้ายกันตรงนึงเพราะว่า อย่างผมเองผมมันจะเป็นคนถ้าท่องซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยกลับกลายเป็นว่า จะลืม ผมจะอ่านรวมๆทีนึงใช่ปึ้งแล้วก็มันก็จะไปของมันเองอะไรอย่างเงี้ยฮะบีก็เหมือนกันบีจะเป็นอารมณ์นั้นเหมือนกันใช่ครับคือต่างฝ่ายต่างเหมือนทำการบ้านกันมาอะไรเงี้ยแล้วก็มาเจอกันหน้าเซตเลยมันก็จะได้ความสดด้วยครับเอาตรงๆเลยคือปฏิเสธ คลับฟรายเดย์ มาประมาณเกือบ10 ครั้งแล้วครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าอะไรคิวไม่เคยตรงกันเลยแล้วครั้งนี้พี่ชอตก็ติดให้คนติดต่อมาอีกเหมือนเดิมโดยส่วนตัวเองเราก็ รู้จักพี่ชอตแล้วก็เคารพกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็พอเรื่องนี้มาบวกกับ ตัวบทตัวอะไรด้วยผมว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับ คือผมชอบตรงที่มันมีความผิดชอบชั่วดีมันเป็นเรื่องของมนุษย์นะฮะมันมีความกลมว่า คนเราเนี่ยทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ไม่มีใครที่จะรอดพ้น ผลลัพธ์จากการกระทำของคุณอะไรเงี้ยผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็น คลับฟรายเดย์ ตอนหนึ่งซึ่งดูแล้วได้แง่คิดด้วยซึ่งตรงนี้ก็เลยตัดสินใจรับมันอาจจะไม่ได้ดูแล้วโอ้โหเป็นแบบ ตบตีกันอย่างเดียว หรือว่าเป็นเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องบนเตียงอย่างเดียว มันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นในสังคมจริง ๆ ทั่วโลกแน่นอนเรื่องแบบนี้ แล้วก็อยากให้ทุกคนดูไว้มันก็หนึ่งก็เป็นเกราะป้องกันตัวเองสองก็คืออาจจะไว้เตือนสติว่า เราควรจะดำเนินชีวิตไปแบบไหนอะไรเงี้ย เป็นคเชนนะครับในเรื่องก็ จริงๆเนี่ยในมุมของ คลับฟรายเดย์ นะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ base กับ True Story บางส่วน แล้วก็อาจจะมีเพิ่มอรรถรสด้วยการเสริมเติมเรื่องไปบ้าง แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ฝ่ายหญิงนะฮะส่งเข้ามาเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูเหมือนกับว่าเขาจะเพียบพร้อมทุกอย่าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มัน nobody perfect อะครับผมว่าสิ่งที่เขาขาดก็คือเรื่องของความรัก ซึ่งในมุมหนึ่งเนี่ยก็จะมองว่าอาจจะเป็นคนอาภัพรัก แต่ในมุมหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเขา expect เขาคาดหวังในความรักเกินไป จนบางทีมันทำให้ มันก็เลยไม่เจอสักทีอะไรเงี้ยเรื่องราวความวุ่นวายต่างๆ มันก็เกิดขึ้นโดยมีผมเนี่ยกับเชน ซึ่ง ก็เป็นตัวละครที่เดินเรื่องในนั้น แล้วก็เป็นคนที่สร้างปัญหานี้ขึ้นมาครับ ในเรื่องเล่าหมดเดี๋ยวไม่ไปดู <laughs> on air วันที่ 5 นี้แล้วครับ
ทำไมพี่โดมถึงตัดสินใจ